สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำก้อยหอยกันนะคะ อันนี้คือหอย ใส่พริกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดง หอยนี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกผงเข้าไป ใส่หอมแดงเข้าไปนะคะ แล้วก็บีบมะนาวเข้าไป บีบมะนาวนะคะ ตามใจชอบนะคะ ก็น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอา ผัก พวกจะมีผักหอม ผักแพรวอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการคนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก้อยหอยนะคะ ก้อยหอย เราจะทานกับหอมหัวใหญ่นะคะ เราไปทานกันได้เลยค่ะ